ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speed Drive ช่องของคนรักเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก เราพร้อมพาคุณไปสำรวจนวัตกรรมทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ทั้งแรงทั้งเร็วและเต็มไปด้วยสมรรถนะที่น่าทึ่ง หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้กดติดตามช่องของเราไว้เลยแล้วไปพบกับของเด็ดประจำวันนี้กันครับ วันนี้เราจะพาไปดูสุดยอดนักล่าทางอากาศจากประเทศสวีเดน ที่ได้รับการอัปเกรดสมรรถนะมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็ถึงรุ่นปี 2025 แล้วกับ JAS 39 C Gripen เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงด้านความคล่องตัว ราคาคุ้มค่า และความสามารถในการรบที่ไม่แพ้ใครในระดับเดียวกัน JAS 39 C Gripen คือเครื่องบินรบที่ออกแบบโดยบริษัทซาบของประเทศสวีเดนมีจุดเด่นเรื่องน้ำหนักเบาการบำรุงรักษาง่ายและประหยัดงบประมาณในการใช้งานเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบเจเนอเรชันเดียวกันจากชาติตะวันตก ในรุ่นปี 2025 นี้ได้มีการอัปเกรดระบบอาวุธระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมต่อข้อมูลให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถรบในยุคสงครามดิจิทัลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ JAS 39 C Gripen มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Volvo RM12 Turbofan ผลิตกำลังขับได้ถึง 80.5 กิโลนิวตันทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมท2หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้นานกว่า 3,200 กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง และบินด้วยเพดานบินสูงสุดที่ 15,240 เมตร จุดเด่นสำคัญของรุ่น C ปี 2025 คือการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่แบบ Raven ES05 ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และสามารถป้องกันการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับการเชื่อมต่อลิงก์ 16 ที่สามารถสื่อสารข้อมูลกับพันธมิตรแบบเรียลไทม์ทำให้เครื่องบินสามารถรบเป็นฝูง และทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับได้อย่างลงตัว ในด้านอาวุธ JAS 39C Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ IRIS-T และเมตอร์ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลเหนือเสียง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบเทารัส และอาวุธปล่อยนำวิถีรวมถึงระเบิดนำวิถีประเภทต่างๆทำให้มีความสามารถในการรบได้ครอบคลุมทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดเป้าหมายทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้น หรือแม้กระทั่งปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ข้าศึก ระบบการบินของกริเพนปี 2025 มีความล้ำหน้าด้วยระบบ Fly-by-Wire และระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านจอแสดงผล Head Up Display HUD และจอแบบ Multi Function Display MFD รวมถึงระบบหมวกนักบินอัจฉริยะแบบ HMD ที่สามารถแสดงข้อมูลและเล็งเป้าได้โดยตรงจากการมองเห็น ราคาของ JAS 39C Gripen ปี 2025 นั้นอยู่ที่ประมาณ 58 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือประมาณ 2,100 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับเครื่องบินรบระดับนี้ หากเทียบกับสมรรถนะและความสามารถที่มอบให้ หลายประเทศเลือกใช้กริเพนด้วยเหตุผลนี้เพราะไม่เพียงประหยัดงบในการจัดซื้อ แต่ยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวเมื่อเทียบกับการใช้ F-16 Rafale หรือแม้แต่ F-35 ที่มีต้นทุนการดูแลรักษาสูงกว่า ในภูมิภาคเอเชียประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน JAS 39C Gripen โดยกองทัพอากาศไทยประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 701 ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการและฝึกบินร่วมกับระบบเรดาร์และศูนย์ควบคุมภาคพื้นของซาบอย่างครบวงจร และมีแนวโน้มว่าหากมีการอัปเกรดฝูงบินเพิ่มเติมในอนาคต ไทยก็อาจเลือกกริเพนรุ่นใหม่ที่มีการปรับปรุงสมรรถนะมากขึ้นอย่างรุ่น E หรือ F ก็เป็นได้ โดยรวมแล้ว JAS 39C Gripen ปี 2025 คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สมดุลทั้งด้านราคา ความคล่องตัวความอเนกประสงค์และการอัปเกรดระบบให้ทันสมัยตลอดเวลา ถือว่าเหมาะกับกองทัพที่ต้องการขุมกำลังทางอากาศที่คุ้มค่าแต่ยังมีประสิทธิภาพในระดับสูง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับกริเพนไปด้วยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ